ทำไมพระคุณเจ้ายกขวดน้ำดื่มมันมีที่มาอย่างนี้ครับ อินเดียมีวรรณะสี่ครับ กำลังจะไปต่อขอแวะตรงนี้ก่อนแวะกินน้ำชาข้างทางนี้ก่อน อินเดียมีวรรณะสี่ คนวรรณะพราหมณ์กับวรรณะกษัตริย์เนี่ยไม่ยอมกินถ้วยจานแก้วคนอื่น อ่านั้นในร้านกาแฟเนี่ยจึงมีถ้วยดินถ้วยดินกินแล้วโยนทิ้ง ต่างๆแล้วเวลาเดินทางพวกพราหมณ์นี่ก็ เอาแก้วไปเอง ถ้าซื้อน้ำเนี่ย ไม่ยอมใช้แก้วของร้านเพราะกลัวจะโดนปากคนอื่น ก็เลยยกขวดขึ้นดื่มนั้นคนอินเดียเนี่ยจึงยกน้ำขวดขึ้นดื่มทั้งประเทศนะฮะ ทั้งประเทศมีที่มาอย่างนี้ พอพระมาอยู่อินเดียพระก็เลยต้องยกดื่มตาม อ่า พอคนชาติอื่นมาเห็นไม่สุภาพไปยกขวดน้ำดื่มทำไมไม่ใช้หลอด อินเดียมีหลอดที่ไม่สะอาดหลอดพลาสติกเนี่ยไม่สะอาดเพราะอินเดียไม่ส่งเสริมเรื่องพลาสติก ภาชนะพลาสติกถูกเก็บภาษีแพงมาก กระแป๋งพลาสติกใส่น้ำเนี่ยบ้านเราใบละยี่สิบบาทอินเดียใบละสองร้อย ไม่ส่งเสริมเพราะพลาสติกเป็นสิ่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ส่งเสริมถุงพลาสติก แต่ส่งเสริมใบตอง ขายของห่อด้วยใบตอง ขนมนมเนยห่อด้วยใบตองห่อด้วยหนังสือพิมพ์ ถุงก๊อบแก๊ปไม่ค่อยมี มีแต่ถุงเชือกท่านไปซื้อของในร้านค้าจะมีถุงที่ถักด้วยเชือกถักด้วยตอเพราะสิ่งเหล่านี้ย่อยสลายได้ ในขณะเดียวกันจานช้อนแก้วอินเดียส่งเสริมทองเหลืองส่งเสริมสแตนเลส ให้มีราคาถูกแก้วสแตนเลสแก้วทองเหลืองจานสแตนเลสจานทองเหลืองขันทองเหลือง แล้วก็ วันนี้ทุกท่านนั่งทานข้าวที่เป็นถาดนะฮะ ในครอบครัวในครัวเรือนก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน แล้วของใครของมันคนละถาดพ่อถาดหนึ่งแม่ถาดหนึ่งลูกถาดหนึ่ง เรียกว่ากินตั้งแต่เกิดจนตายก็ใช้ใบเดียวนี่แหละโดยไม่ต้องแตกไม่ต้องเปลี่ยนเลยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ในประเทศคือสแตนเลสในอินเดียมีเองทองเหลืองมีเอง <coughs> ทุกอย่างมีเองแต่ว่าเม็ดพลาสติกเนี่ย ไม่อนุญาตให้ตั้งโรงงานมากให้นำเข้าแต่ตั้งกำแพงภาษีแพง มากก็อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่ นำมาเล่าให้ฟัง ขอต่อเรื่อง <coughs> วัฒนธรรมกับศาสนา วัฒนธรรมในการแต่งงานเนี่ยศาสนาพุทธในอินเดียผู้หญิงก็จ่ายสินสอด ฮินดูผู้หญิงก็จ่ายสินสอดมุสลิมผู้หญิงก็จ่ายสินสอดคริสต์ก็ผู้หญิงจ่าย แต่จ่ายแล้วเนี่ยผู้หญิงไม่ต้องทำงาน อยู่บ้าน เพราะว่าตัวเป็นคนจ่ายแล้ว ถ้าสามีขึ้นเสียงภรรยาก็จะบอกเธอจะมาขึ้นเสียงกับฉันนะฉันเป็นคนแต่งงานนะ อ่าผู้ชายก็ต้องหงอ แล้วผู้ชายไปทำงาน ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชศรีเขียนหนังสือร้อยมุมมองส่องอินเดียบอกว่า อินเดียเนี่ยเมืองคนใช้หัว เมืองผัวเฝ้าห้างเมืองเดินทางต้องทำใจเมืองวัวเป็นใหญ่นักเลงโตเมืองสุดโอวันนะเมืองพระแก้ผ้าเมืองศาสนากำเนิดเมืองเลิศสุดๆเมืองที่ยิ่งใหญ่ต่อไปอีกร้อยอัน วันนี้จำได้เท่านี้ก่อน นั้นเมืองคนใช้หัวก็มีอะไรวางบนหัวทั้งหมดนะครับปูนซีเมนต์กระสอบหนึ่งวางบนหัวเดินเฉยลำได้ต่างหากนะ อ่าเมืองผัวเฝ้าห้างคือผู้ชายขายของ งานโรงแรมมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นใต้เท้านอนโรงแรมใครบริการผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายทั้งนั้นผู้หญิงทำไม่ได้ผิดกติกาสังคมสังคมจะประณาม แล้วก็การแต่งตัวเนี่ยอย่างโกวิท อาจารย์เป็นผู้ชายเนี่ยไม่มีโอกาสได้แต่งหรอก ตังทั้งหมดเงินเดือนทั้งหมดต้องใส่มือภรรยา อ่าทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ภรรยาจะให้ใช้ประจำวัน และภรรยาจะแต่งตัวสามีไม่ต้องแต่งแต่งข้างเดียวพอพอเขาวิจัยมาแล้วว่าผู้ชายแต่งไงก็ไม่งามได้แค่นั้นเนี่ย แต่ถ้าผู้หญิงแต่งแล้วจะงาม อ่าจะงามมากลองดูดูผู้ชายไม่แต่งตัว อ่าแต่ผู้หญิงนี่จะแต่งตัวนะแต่งตัวดูสาลีดูอะไรต่ออะไรงดงาม อืม แล้วก็สามีเนี่ย ปฏิบัติตามคำสอนของพุทธเจ้าในในหน้าที่สามีข้อที่ห้า สามีข้อที่ห้าว่าไงอาจารย์ หน้าที่สามีอาจารย์โกวิท ต้องถามผู้ชายเลย พุทธเจ้าสอนว่าหน้าที่สามีมีห้าข้อในข้อที่ห้า อาจารย์ณรงค์ พระพุทธเจ้าสอนว่าไง ให้เครื่องแต่งตัวในสมัย อ่าท่านสามีเนี่ยอาจารย์ต้องให้กำไลใส่แขนภรรยาปีละหนึ่งวงทุกปีไป อ่าไม่ให้ไม่ได้นะผิดผิดคำสอนนะต้องให้ทุกปีนี่ไงที่สังฆราจารย์ลอกคำสอนพุทธเจ้าไปใส่ไว้ แล้วปฏิบัติเคร่งครัดนะไม่ต้องให้ทวงนะ จะให้โอกาสไหนอยู่ที่ตกลงกัน ให้วันเกิดให้ครบรอบวันแต่งก็สุดแท้ถ้าฐานะยากจนก็กำไลพลาสติก ฐานะดีก็กำไลสแตนเลสฐานะดีก็กำไลเงินฐานะดีก็กำไลเงินฝังเพชรแต่ต้องได้ปีละวงนะ ปีละวง นับได้เลยฮะเพราะฉะนั้นในแขนสตรีอินเดียจะมีกำไลมาก ผู้หญิงสาวๆนี่ซื้อใส่เองอันนั้นประดับนะฮะแต่อันนี้คือความรักของสามีมอบให้ ถ้าหากว่าเกิดกำไลมันลดคุณภาพลงเนี่ยแสดงว่าให้ถือคติเป็นสองก่อนต้องตีความส่งสารรัฐธรรมนูญตีความ พรุ่งนี้จะเลี้ยวไปนี้ใต้เท้าครับจะไป พาราณสาวัตถีพรุ่งนี้ครับแล้วไปลักเนาไปขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ครับ ถนนสายนี้พระเดชพระคุณจะเหาะได้ครับพรุ่งนี้ <coughs> คือนั่งอยู่นะครับรถจะกระโดดแล้วเหาะปุ๊บขึ้นหลังคาหล่นลงมาครับ นั้นอินเดียเนี่ยเมือง เมืองผัวเฝ้าห้างผู้ชายทำงาน อ่า ผู้หญิงจะไม่ทำ ผู้หญิงก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็นแม่มืออาชีพ ไม่ใช่แม่มือใหม่หัดขับ อ่าเลี้ยงลูก แต่ถ้าดำนานั้นไปช่วยกันอยู่ แต่ว่าผู้หญิงจะดำเป็นคนดำถ้าผู้ชายจะเป็นคนหาบกล้าถอนกล้าผู้ชายดำนาไม่ได้เขาห้ามดำแล้วข้าวจะไม่ออกรวงก็ว่างั้น ถ้าใครไปดำนาผู้หญิงตีเลยนะ ถ้าผู้ชายคนไหนไปดำนาเนี่ยผู้หญิงตีเลยทีเดียวไล่ไม้ไล่ตีเลยทีเดียวมันจะเป็นวิบัตินะนาจะไม่มีข้าวรวง <laughs> ผู้ชายก็เลยสบายไปไม่ต้องปวดหลัง จะถอนกล้ากับหาบกล้าให้ภรรยา ที่นาลันทาที่ราชคฤห์เนี่ยโอ้เคร่งครัดมากเรื่องนี้ ใครไปดำนาเนี่ยไม่ได้หรอกผู้ชายเนี่ย <coughs> หน้าที่ดำนาเป็นหน้าที่ของผู้หญิง อ่าตอนนี้รถจะจอดแจ้งภาษีนะครับ <coughs> รถบัสทุกคัน ที่ผ่านรัฐนี้นะครับจะต้องแจ้งภาษีตรงนี้ ทุกคันเลยนะครับรถบรรทุกไม่ต้อง เพราะนี่เป็นด่านตำรวจขอดูหลักฐานทางการขนส่งว่าจดทะเบียนไหมรถมาจากรัฐไหน อินเดียนี่ค่าทัวร์ที่แพงเพราะภาษีโยมภาษี ท่าน ปลัดไปบอกท่านนายกด้วยว่าที่ตั้งสูงเนี่ยเพราะว่ารถยนต์นี่แพงมากนะแพงกว่าเมืองจีนสองเท่า หนึ่งภาษีที่วิ่งระหว่างรัฐนี้ ในสิบห้าวันสามหมื่นห้า ต้นภาษีนะ น้ำมันโซล่าลิตรละสามสิบสี่ อ่าอันบ้านเรายี่สิบสี่ยังอีกนานกว่าจะถึงสามสี่นานนะ อันรถอินเดียนี่แพงมาก แพงกว่าเมืองจีนมากนะ อ่า แล้วก็โรงแรมก็แพงนะ โรงแรมถ้าที่ท่านนอนเนี่ยถ้าเป็นเมืองจีนก็ประมาณไม่น่าเกินสิบห้าเหรียญ นะแต่ที่ท่านนอนเนี่ยตกประมาณหกเจ็ดสิบเหรียญนะ แพงอินเดียนี่แพงมากเรื่องพวกนี้ <coughs> ฮะ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย อ่า ถ้าสภาพที่ท่านนอนเนี่ยก็ในใน ใน ในเมืองจีนก็ประมาณสิบห้าเหรียญนะประมาณนั้นไม่แพง อาแพงนะ เอ่อ อินเดียเนี่ยมีเวลามาก มากพอที่จะ ให้รถสองคันเนี่ยวิ่งสวนกันมารู้จักกันนะทางแคบๆจอดแล้วต่างแหมะคุยกันได้ยี่สิบนาทีนะฮะ คุยกันเฉยถามว่าเป็นไงได้ลูกกี่คนแล้วพ่อตาแม่ยายเป็นไง คันหลังก็บีบแตรไล่ป้าไม่สนคุยกันเสร็จถึงค่อยไปนะ อาจารย์ก็ไปดูดูว่าถนนหลวงแท้พี่แกจอดเรียงกันเลยนะ แล้วแต่ใครจะไปไม่อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า มันเลยทำให้นึกถึงลุงคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ ลุงไม่จะไปนั่งบันไดรถเมล์ กระเป๋ารถก็เลยบอกลุงอย่านั่งตรงนั้นจะตกลงไปตาย ลุงก็บอกว่าหลงกู ลุงตายนะผมว่าคนขับเดือดร้อนหลงมึง อ่ะลุงนั่งตรงนั้นคนขึ้นคนลงมันลำบากไม่ใช่หลงกูไม่ใช่หลงมึงหลงมัน <laughs> ลุงจะปล่อยวาง ไม่ <coughs> มีทุกข์ร้อนอะไร <coughs> ในอินเดียที่ <coughs> ในโปรแกรมเขียนว่าระยะทางเท่านั้นตอนนี้เดินทาง หกเจ็ด ชั่วโมงก็อย่างที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเห็นอยู่ในขณะนี้คือไปเร็วไม่ได้ไปเร็วนะไม่ถึง แต่ถ้าไปช้าถึง อ่าไปเร็วนะอันดับแรกจะชนเนี่ย ไม่ชนคนก็ชนวัวไม่ชนวัวก็แพะแกะม้าลา ซึ่งจะเกิดเหตุไม่ถึงแต่ถ้าไปช้าๆอย่างเงี้ยขนาดนี้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็สบายถึงเป้าหมายแน่นอนแต่ใช้เวลามากหน่อย ถาม <coughs> คนอินเดีย ว่าทำไมถึงขับช้าทำไมไม่ไปเร็วๆ คนเดียวบอกอาจารย์จะขับเร็วทำไม เดือนหนึ่งมีสามสิบวันเอามาเดินทางวันหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าวันว่างั้นนะ โอ้มันเหลือเวลาตั้งยี่สิบเก้าวันนั่นนะ จะรีบไปไหนอาจารย์ อาจารย์โกวิทว่าอะไรมันเนาะ เออก็ยอมแพ้มันดิ อ่ามันบอกไม่ได้เดินทางบ่อยอะไรเลยนานๆเดินทางที นะ อ่าเหลือยี่สิบเก้าวันเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำสิ ก็เดินทางแค่วันเดียวเนี่ย มีปัญหาอะไร อ่าไอเราก็จะรีบไปแล้วรีบเป็นยังไง หน้าโรงพักมีแต่ซากรถทั้งนั้นเลยประเทศไทยเต็มไปหมดอินเดียไม่มีหรอกไม่มีหรอก อ่าไม่มี เพราะว่ามันไม่เร็วนี่ไงมันไม่เร็วมันจะไปชนกันได้ยังไงเนี่ย อ่ามันเบรกอยู่แล้วขนาดเนี้ย เกียร์สี่เนี่ย แล้วโชเฟอร์นะไม่กินยาบ้าไม่กินลิโพกระทิงแดงกินกำลังใจอย่างเดียวง่วงก็นอน อ่า <coughs> ไม่มีปัญหา กำลังใจกินให้ตายก็แก้วละสองบาท วันหนึ่งกินสิบแก้วหมดไปยี่สิบบาท แต่ก็คงไม่มีใครกินถึงอย่างมากก็สี่ถ้วยอ่ะ นั่นเอง ไปเรื่องศรีลังกาอ้าวมาขอบคุณมากครับพระเดชพระคุณครับ พี่น้องชาวพุทธที่มาเนี่ยนะครับพระเดชพระคุณได้รับการอุปถัมภ์จากอบจเนี่ยครับต้องถือว่า เรานี้มีบุญหนักหนาเลยนะครับไปบอกเล่าญาติโยมเลยครับว่า ประเทศไทยเนี่ยมีบุญมาก แต่มีศรัทธายังไม่เท่าศรีลังกา ศรีลังกาสักครู่นึงนะครับญาติโยมจะเห็นประเดี๋ยวท่านปลัดท่านอาจารย์ผอ.พุทธไม่ได้ลงไป หน้าตาไม่ได้บ่งบอกเลยนะว่าจะมาต่างประเทศได้นะ อาจารย์โกวิทเห็นไหม เห็นหน้าตาไหม ถ้าเป็นบ้านเราก็คงรับจ้างกรีดยางละมั้ง หน้าตานี่ไม่ใช่ดูถูกนะอาจารย์นะ แต่ท่านเหล่านี้มาได้เพราะธนาคารออมสินให้กู้มาอินเดียมาไหว้พระ โดยไม่คิดดอกเบี้ยสิบปี ครับ สิบปีนะต่อดอกเบี้ยนะ ให้ไปผ่อนใช้ผ่อนใช้แล้วมาอินเดียเนี่ยมายี่สิบวันนะ ประมาณสี่หมื่นกว่า พูดง่ายๆว่า กินข้าวเนี่ยก็คือมันจะมีหน่วยหุงต้มมา แล้วก็ไปนอนตามธรรมศาลาคือธรรมศาลานี่ก็คือที่พักคนเดินทางตรงไหนก็ได้นะนอนตามง่ายๆสบายๆไม่นอนโรงแรมไม่นอนอันนี้หมายถึงศรีลังกากลุ่มนี้นะ ไม่ไม่ไม่นับศรีลังกากลุ่มไฮคลาสกลุ่มที่มีอันจะกินมีกำลังซื้อ นั้นท่านเหล่านี้มีศรัทธามากศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากที่สุด อ่าแล้วก็มาเนี่ยจะมุ่งที่ต้นโพก่อน ถ้าที่ใดก็ตามมีต้นโพอันเกี่ยวเนื่องด้วยกับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะสวดมนต์ ฟังธรรมใต้ร่มโพนั่น นานมากคือถือว่าต้นโพเนี่ย พระนางสังฆมิตาซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชได้นำกิ่งนำหน่อโพ ไปจากต้นแรกต้นเดิมเนี่ยไปปลูกที่เมืองอนุราธปุระซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่ และต้นโพนี่แหละ ศรีลังกาถือว่าคือพระพุทธเจ้า เพราะเดิมทีต้นโพเนี่ยไม่ได้ชื่อต้นโพ เดิมชื่อว่าไม้อัศถพฤกษ์ <coughs> เป็นชื่อไม้ชนิดหนึ่ง แต่ว่าคำว่าโพธิเนี่ยหมายถึงปัญญาตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นไม้ใด ต้นไม้นั้นก็คือต้นโพธิทันที ทันทีที่ตรัสรู้แล้วไม่ว่าจะเป็นต้นทองหลางต้นกุมบกต้นกากระทิง อะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้พระเจ้าไปนั่งตรัสรู้ ต้นไม้นั้นก็จะเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ต้นโพธิทันที สถานที่พุทธเจ้านั่งเรียกว่าโพธิบัลลังก์ บัลลังก์คือสถานที่นั่งเพื่อไปตรัสรู้บริเวณโดยรอบเรียกว่าโพธิมณฑล นั้นจะมีคำว่าโพธิเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเกือบทั้งนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นการมากราบมาไหว้ต้นโพเนี่ยที่เราท่านทั้งหลายกราบเราไม่ได้กราบต้นไม้ เราไม่ได้กราบต้นไม้แต่เรากราบพุทธเจ้า ต้นโพที่พุทธคยาจึงไม่ได้มีสถานะเพียงไม้ชนิดหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้แทนพระพุทธเจ้าแทนองค์พุทธเจ้า อุปมาอุปไมยดัง ผ้าสามผืน สีแดงสีขาวสีน้ำเงิน หากนำผ้าสามผืนไปวางไว้ในเตารับสำเพ็ง คนจะเหยียบจะย่ำก็ไม่มีใครว่าอะไร เอาไปเผาไฟปัสสาวะรดคนก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้านำผ้าสามผืนมาเย็บต่อกัน กลายเป็นธงชาติไทยเป็นเนชั่นแล้วทีนี้ เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้ของประเทศแล้วถ้าใครก็ตามบังอาจเอาธงชาติเนี่ยไปฉี่รถไปเผาไฟ มันผู้นั้นก็คงจะต้องถูกสังคมประณามหรือลงโทษอย่างแน่นอนเพราะว่าเหมือนไปประทุษร้ายต่อชาติไทยยิ่งถ้าชาติอื่นเอาธงชาติเอาธงชาติไทยไปเผาด้วยแล้วเนี่ยก็คงจะมีเรื่องมีราว ทางการทูตต้องกระทบกันแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชาติแล้ว ถ้าผ้าสามผืนเย็บติดกันเป็นธงเป็นตัวแทนของชาติไทยฉันใด ต้นโพต้นนี้ ไม้ต้นนี้ก็เป็นตัวแทนพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าฉันนั้นท่านชาวศรีลังกาเนี่ยจึงเคารพต้นโพเนี่ยมาก ไปวัดต้องนำน้ำไปรดต้นโพทุกวันแล้วก็ไม่ใส่รองเท้า เข้าไปในวัด แต่งชุดขาวไปวัดทุกวันพระ เป็นประจำ แล้วก็ในวิกฤตศาสนาที่ลุกลานศรีลังกาของนักล่าอาณานิคมมาโดยตลอดชาวพุทธก็ยืนหยัดต่อสู้ช่วงระยะเวลา สองพัน กว่าปีมานี้ชาวพุทธไม่เคยพ่ายแพ้ ชาวพุทธไม่เคยเสียฐานที่มั่นชาวพุทธไม่เคยเสียกำลังใจยังต่อสู้กับต่างชาติต่อสู้กับ ศาสนาคริสต์ต่อสู้กับมุสลิมตราบเท่าทุกวันนี้ นั้น ที่กล่าวถึงพี่น้องชาวศรีลังกาคือว่า แม้จะจนสินทรัพย์เงินทอง แต่ไม่จนศรัทธา ไม่จนความภักดีที่มีต่อพระบรมศาสดาผู้ประทานแสงสว่างคือ เอ่อ พระศาสนา มาให้ นั้นวันพรุ่งนี้ ก้าวกับผมขอประทานอนุญาตท่านเจ้าคุณอาจารย์ขอประทานอนุญาตเป็นหลวงพ่อว่า ขอ ได้นำสวดมนต์รำลึกย้อนยุค สมัยที่เราท่านทั้งหลายเรียนหนังสือนุ่งเกงขาสั้น คือแต่ย้อนยุคได้เนี่ย ผู้สูงอายุอยากย้อนอยู่เรื่องเดียวคือย้อนอายุย้อนยุคกลับไปอันพรุ่งนี้ก้าวขออนุญาต นำสวดสรรเสริญคุณ พระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วก็แปลด้วยทำนองสรพัญญะ <coughs> รำลึกถึง คุณพระพุทธเจ้าย้อนยุคไปถึงสมัยนุ่งเกงขาสั้นเรียนหนังสืออยู่ ก็จะได้ <coughs> นี่สวดแล้วนะ อ๋อสวดแล้วนะ <coughs> ครับ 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 ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ขอ <coughs> ขอนะครับ อ่าพรุ่งนี้สามแล้วก็ พระเดชพระคุณเป็นผู้ปกครองระดับสูงระดับเจ้าคณะภาคก็จริงอยู่แต่ว่าเมื่อมาสู่ภาคนี้ก้าวเป็นเจ้าคณะภาคภาคนี้นะครับ <coughs> ในภาคนี้ก้าวเป็นเจ้าคณะภาคลุมพินีเจ้าคณะภาคกุลิลาเจ้าคณะภาค อ่าโตอยู่อินเดียเนี่ย เรามีกันทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเจ็ดวัดใช่ไหมเราก็ตั้งให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดทั้งเจ็ดวัดเลยใครอยู่ขยาก็เป็นจังหวัดวิหารไป ฮะ
ว่าเรามีของสอนอะไรของพระพุทธเจ้ามีหลักฐาน เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเดินทางไปตามรอยเนี่ย
อ่า
ไม่ค่อยชัดเจน
อ่าท่านอาจารย์โกวิทปุจฉาว่า ไม่เป็นไรคือเชื่อ นี่ท่าน ท่านเจ้าคณะภาคเนี่ยพูดเหมือนหลวงตาองค์หนึ่ง หลวงตาบอกว่าโยมที่อาตมาพูดมาทั้งหมดเนี่ยห้ามเชื่อนะ เอาหลวงพ่อ ก็หลวงพ่อบอกทำไมไม่เชื่อ คือให้จ่ายสด หลวงตาหลวงตาแกหักมุก โยมตามไม่ทันเลย ตามไม่ทันเลยอ่ะอาจารย์ถามว่า
เอ่อที่อินเดียเนี่ยตอนที่มันอะไร
อ่า
ศาสนาเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยพันกว่าล้านเลยนะ
ฮะ
สามล้านสาม ล้านร้อยล้าน ทำไมเนี่ยพระพุทธศาสนาจึงตกสมัยคนที่นั่นมันศาสนาทำไมน้อย
อ่าอ่ามีปุจฉานะครับพระคุณเจ้าครับ อ่าพระคุณเจ้าที่นั่งหลังนะครับหากว่ากับผม พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ตอนอยู่ปั๊มรีไลอันมีอะไรที่ยังไม่ได้นำมา อธิบายวันนี้กรุณาทวงถามนะครับเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผมจะลืมครับแล้วลืมจริงๆนะครับไม่ได้บอกนะครับลืมแน่ๆผมรับประกันได้ผมลืมแน่นอน นะครับ ตอนนี้มีคำถามเชิญเชิญอาจารย์นั่งก่อนเดี๋ยวรถจะเบรก อาจจะฟังนะฮะ ไม่กลัวรถมันจะเบรกอาจารย์เบรกแรงนะ อ่าโอ้เข้าใจ คืออย่างนี้อาจารย์ วิเคราะห์ให้อาจารย์ฟังห้ายุคก่อน เริ่มยุคแรกก็คือยุคพุทธกาลในสมัยที่พุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระศาสนาเนี่ยแพร่หลายไปเร็วเพราะว่าพระองค์ยึดกษัตริย์ ไม่ว่าชนชาติใดสมัยใดยุคใดสมัยใดเจ้าว่าอย่างใดก็ว่าตามเจ้านี่เป็นความจริงของโลก อ่า เมื่อจับใจของผู้ปกครองจับใจกษัตริย์ได้แล้วยึดพราหมณ์มหาศาลได้แล้ว ประกอบกับคำสอนดีเลิศอยู่แล้ว และมีตัวอย่างที่ดีล้ำเลิศอยู่แล้วคือพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ศาสนาก็มั่นคง นี่ประการที่หนึ่งในยุคนั้นนะยังเป็นยุคที่หนึ่งอยู่ ประการต่อมายุคที่หนึ่งเนี่ย การจัดตั้งองค์กรเนี่ยเป็นไปโดยศรัทธา ไม่ได้มีสมณศักดิ์ไม่ได้มีรางวัลตอบแทนให้แต่ว่าอาสาสมัครเข้ามาทำงานทั้งพระผู้หญิงและก็พระผู้ชาย ต่อมาฝ่ายภาครัฐฝ่ายผู้ปกครองเศรษฐกิจสนับสนุนให้ความอุปถัมภ์ให้ความคุ้มครองอุปถัมภ์รู้ได้อย่างไรอุปถัมภ์ มีอยู่คราวหนึ่งภิกษุณีชื่อว่าอุบลวรรณาเถรีถูกข่มขืน พระราชานำความเรื่องนี้ไปกล่าวทูลพุทธเจ้าว่าผู้หญิงมาบวชเนี่ยควรได้รับความคุ้มครองเสมอหนึ่งบุรุษ พระองค์ก็ขอสร้างวัด ชื่อราชิการามอยู่ติดวัดพระเชตวันพระราชาสร้างถวายให้ภิกษุณีอยู่เป็นสัดส่วนโดยที่ไม่ต้องอยู่ป่านั่นก็คือภาครัฐภาคอาณาจักรเนี่ยเข้ามาคุ้มครองให้ศาสนามั่นคง ด้วยเหตุผลดังกล่าวมาเนี่ยในยุคพุทธกาลพุทธศาสนาจึงแผ่ไพศาลไปเร็วมาก มาถึงยุคที่สอง ยุคที่สองก็นับจากประมาณหลังปรินิพพานแล้วมาถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็สองร้อยกว่าปี ยุคนี้ พุทธศาสนายังไม่สั่นคลอนเพราะว่าองค์กรพระอรหันต์ยังอยู่มากประกอบกับพระราชาผู้มีอำนาจ คือพระเจ้าโศกมหาราชเนี่ย ได้มาเป็น พุทธมามกะและมานับถือพุทธพระองค์มีพระบรมแสนยานุภาพปกครองอินเดียเนี่ยได้ทั้งหมดนะฮะ อินเดียต้องมองภาพก่อนว่า แบ่งเป็นหลายประเทศแม้ปัจจุบันต่างรัฐก็คือประเทศนั่นเองนะฮะมันไม่ได้มันไม่ได้ไปไหน ไอ้ชื่อแคว้นที่เราท่องในคัมภีร์บาลีอังคะมคธกาสีโกศลวัชชีมาละมันยังอยู่ฮะเพียงแต่มันเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปแบบแต่รูปลักษณะของการแบ่งแคว้นแบ่งการปกครองยังอยู่เหมือนเดิม ยุคใดสมัยใดที่พระมหากษัตริย์เจ้ามีพระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลพระศาสนานี้ก็แผ่ไปตาม พระอรหันต์ก็ยังอยู่มากช่วงนี้ศาสนาก็ยังมั่นคงศาสนาอื่นก็ ก็ยังไม่ ไม่เผลอเข้ามา แต่มีสิ่งหนึ่งที่เห็นร่องรอยคือหลังการสังคายนาครั้งที่สอง พุทธแตกเป็นสองสายคือสายเหนือและสายใต้สายเหนือคือมหายาน ไปทางมองโกเลียไปทางทิเบตไปทางจีนเกาหลีญี่ปุ่นสายใต้ก็คือลงใต้ไปไทยศรีลังกาพม่าสุวรรณภูมิเหล่านี้ ก็ เป็นความแตกต่างแต่ยังไม่แตกแยก พอมาถึงพศ หกร้อย หกร้อยนี่ท่านนาคารชุนเกิดแล้วที่บริหารมหาวิทยาลัยนาลันทานะ ช่วงนี้มหายานกล้าแข็ง ช่วงนี้ มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ พูดง่ายๆว่า สอนในสายของมหายานเป็นพุทธมหายานเป็นส่วนมากไม่ใช่พุทธเถรวาท นะคือแต่ก่อนเนี่ยใช้ว่าหินยานแล้วศรีลังกานำคำเนี่ยเข้าไปหารือใน องค์การ อะไรนะ แห่งโลกอะไรนะ ไม่ใช่องค์การ ยุวพุทธิกสัมพันธ์แห่งโลกอะไรนะครับอ่า ทาง อาจารย์ยกยกนิ้วก้อยให้มันรู้เคาะประตูแล้วยกนิ้วก้อยจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ ครับครับยินดีครับด้วยความยินดีครับเร็วคำ ครับในในหนวดนี่เห็นนิ้วก้อยผมก็บอกโชเฟอร์แล้วครับ โชเฟอร์กำลังจะหาทำเลหาฮวงจุ้ยอยู่ครับว่าตรงไหนค้าขายเจริญ หาแถวสุขุมวิทสำเพ็งเนี่ยครับ หลวงพ่อจะเข้าเองใช่ไหมครับ หลายองค์นะครับหลายองค์
มีอาตมาเป็นต้น
ครับ อ่า
หลายองค์มีอาตมาเป็นต้น
มันมีข่าวหนึ่งนะอาจารย์โกวิท สุภาพสตรีในรถมากพอดีจอดเข้าห้องน้ำแล้วก็ โยมเข้าหมดพอดีพระวิทยากรไม่ได้เข้าเพราะมันไม่เจ็บนะฮะ พอไปสักพักหนึ่งพระเจ็บทีนี้โยมไม่เจ็บนะ ครั้นจะสั่งรถจอดมันก็กระไรอยู่เหมือนใช้อำนาจ หน้าที่ก็เลยหาเสียง โยมมีท่านผู้ใดจะใช้ห้องน้ำไหม โยมเข้าแล้วเนี่ยท่านไปเลยไปเลยท่านไปเลยไปเลยนั่น สักพักหนึ่งพระไม่มีแนวร่วมก็อดทนเอา อีกสักพักหนึ่งขอละโยมมีใครจะเข้าน้ำไหมโยมบอกไปเลยท่านไปเลยท่านในขณะที่โยมบอกไปเลยเนี่ยพระหน้าเขียวแล้วนะ <laughs> ตอนนี้แจกซองพระป่าไม่รับแล้วนะฮะ <laughs> อ่าพ่อก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เดี๋ยวจะสอนแล้วครับพ่อครับ <coughs> อาจารย์ต้องเปิดอาจารย์ต้องเปิดประตูบอกเขาว่าตรงไหนก็ได้คือผู้ชายเลยหมู่บ้านนี้ก็จอดได้เลย อ่าตรง อ่า อ่าครับ <coughs>